สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกตัวนี้เลยก็จะเป็นกล่องนะครับ อุ่นอาหารไฟฟ้านะครับ ก็เป็นเหมือนกล่องกับข้าวนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันสามารถ เป็นกล่องกับข้าวได้เวลาเราพกอาหารกลางวันไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็มีรูปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ ก็แค่เสียบปลั๊กเท่านั้นนะครับ ก็จะอุ่นนะครับ ในนี้ก็จะอุ่นนะครับ ถ้าเสียบไปปุ๊บตัวนี้ก็อุ่นไม่ต้องกดปุ่มอะไร แต่ถ้าเกิดจะเป็นปุ่มตัวนี้ก็คือกดเข้าไปนะครับ ในนี้จะบอกว่านะครับ ในนี้จะบอกว่า เป็น ปุ่มวาล์วนะครับ เพื่อระบายไอน้ำอุ่นอาหารร้อนด้วยอุณหภูมิที่คงที่นะครับ ตัวนี้นะครับ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ เรามาเปิดดูเลยโอ้โหมีช้อนแถมให้นะครับ ที่เก็บช้อน ก็เวลาเราจะไป ปิกนิกหรือไปไหนนะครับ เดี๋ยวนี้ ทานอาหารก็สะดวกนะครับ มีช่องเก็บข้าวนะครับกล่อง ในนี้มีอีกโอ้โหก็คือใส่กับข้าวใส่น้ำซุปได้นะครับ ตัวนี้ในนี้ผมเสียบอยู่ก็อุ่นร้อนเลยนะครับ นี้อุ่นร้อนเลยนะครับ โดยใช้ อันนี้หัวปลั๊กไฟนะครับ ก็เสียบจริงๆ ถ้าเราไม่ใช้ก็เป็นกล่อง อาหารทั่วไปปกติได้นะครับ ตัวนี้ดีดีดีนะครับ ก็ยังไงก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นกล่องอุ่นอาหารนะครับของ SMARTHOME นะครับ อีกรุ่นหนึ่งรุ่น LB04 นะครับ ยังไงแนะนำด้วยเลยครับ